พูนะคะ แสดงว่าเริ่มจากเนี้ยเป็นเริ่มเป็นเงื่อนไขละ อ่ะ สิ่งที่เราต้องเขียนหรือทำตารางขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง บ้านสี่หลังถูกไหม โอเค อ่า มีชื่อเจ้าของบ้านนะคะ มีสีบ้าน แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง อันนี้ให้เป็นบ้านหลังที่หนึ่ง หลังที่สอง หลังที่สาม หลังที่สี่ อ่ะ ยังเติมอะไรไม่ได้ สีก็ยังเติมไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องมีลำดับของบ้าน เริ่มต้นที่เงื่อนไขค่ะ บ้านการเลี้ยงแมว โอเค รู้ว่าการเลี้ยงแมว แล้วก็มีบ้านสีชมพูนะคะ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าบ้านการอยู่หลังที่เท่าไหร่ใช่ไหม งั้นเราข้าม อ่ะ ขีดไว้นิดนึงว่าเป็นเงื่อนไขที่หนึ่ง ข้อนี้ไม่ได้ให้เงื่อนไขมาเป็นข้อนะคะ บ้านแก้วอยู่หลังสุดท้าย อ่ะ ได้บ้านแก้วหลังสุดท้ายมาค่ะ หลังสุดท้ายคือหลังที่สี่ บ้านแก้วอยู่หลังสุดท้าย นะคะ สีฟ้านะคะ เป็นสีฟ้าด้วย นะคะ อยู่ติดกับบ้านการ โอเค หลังสุดท้ายสีฟ้าอยู่ติดกับบ้านการ บ้านแก้วเป็นหลังสุดท้าย ไม่มีใครติดแล้วด้านถัดไปนะคะ เหลือบ้าน การ อ่ะ กลับไปที่บ้านการเมื่อกี้บ้านการรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็ เลี้ยงแมว แล้วก็มีสีชมพู บ้านสีชมพูนะคะ ไม่ใช่แมวสีชมพูนะคะ ต่อไปนะคะ บ้านกันอยู่ติดกับบ้านการ อ่ะ ขยับขึ้นมาบ้านการอยู่ฝั่ง ฝั่งถัดไปเป็นบ้านแก้วละ เหลือบ้านกันถัดขึ้นมา บ้านกันอยู่ติดบ้านการ ไม่เลี้ยงหมา แต่ก็ไม่รู้เลี้ยงอะไร งั้นเอาไว้ก่อน บ้านเกลเหลือหลังแรกนะคะ บ้านเกลเลี้ยงไก่ อ่ะ แสดงว่า เหลือที่ยังไม่ได้เขียนก็คือบ้านการที่บอกว่าไม่เลี้ยงหมา สัตว์เลี้ยงตอนนี้เหลืออยู่สองตัวก็คือ นกกับหมาใช่ไหมคะ ถ้ากันไม่เลี้ยงหมากันก็ต้องเลี้ยง นก และเหลือสัตว์อีกหนึ่งตัวคือ หมาไว้ให้แก้วเลี้ยง ส่วน บ้านเกลและบ้านกันนะคะ สีของบ้านนะคะ เป็นได้ทั้งสองก็คือเหลือสี แดงกับสีเขียว แต่ไม่มีข้อมูลข้อมูลหมดแล้วนะคะ อาจจะเป็นแดงหรืออาจจะเป็น เขียวนะคะ หรือเราจะใส่แดดก็ได้นะคะว่าไม่ทราบสีนะคะ ไม่มีข้อมูลบอกว่าใครบ้านหลังสีอะไรเหลือรู้แค่ว่าเหลือสองสีแต่ระบุไม่ได้ ครบนะคะเงื่อนไขที่เขาให้มา เนี่ยมาดูว่า ข้อสรุปที่เขาพูดคืออะไรข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าบ้านกันอยู่หลังที่สองนะแล้วก็เลี้ยงนกบ้านกันอยู่หลังที่สองอ่ะถูกต้องค่ะ แล้วก็เลี้ยงนกถูกต้องถูกต้องทั้งสองข้อเป็น จริง นะคะ เงื่อนไขที่สองบ้านเกลมีสีเขียวบ้านเกลมีสีเขียวนะคะแล้วก็ อยู่หลังที่หนึ่งถูกต้องที่อยู่หลังที่หนึ่งแต่ สีเขียวระบุแน่นอนไม่ได้ข้อนี้คือไม่แน่นอน อ่าจะไม่แน่นอนหรือเป็นเท็จแต่ เราจะเลือกตอบในข้อ งองูถ้ามีข้อสรุปใดข้อสรุปหนึ่งที่เป็นจริงอีกข้อสรุปหนึ่งไม่เป็นจริงหรือไม่แน่ชัดนะคะเพราะฉะนั้นตอบข้อที่สี่หรือข้ององูนั่นเองนะคะ เงื่อนไขเดียวแต่ถามแค่หนึ่งข้อนะคะ คือทั้งหมดมีอยู่สี่สิบห้าข้อในปีหกห้าและปีล่าสุดนะคะเป็นข้อสอบ